เอาโจ๊กโจ๊กมาเนี่ยโจ๊ก
จกจกจกเลยจกจกด่างกันบ่นี่
เออให้โจ๊กโจ๊กวันเนี่ย
พอจิถึงยังนอมันกึกกึยแล้วมันกึกกึยเพียงเจอดังเดือเด้อเด้อดังเดือ เอา
เสื้ออีกแล้วค่ะ
โอ้
เอาไปฝากเมีย
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อให้อันรจนาละเนาะ
โทรศัพท์ไป
มีการหยอดขึ้น อย่าออกเอาออกดิ
เล็กเล็กเส้น
เป๋าเป๋า
เป่าให้เป่าวันแห้งจังกูเข่า
เป๋าอีกแล้ว เป๋า
เอาแม่ เอานี่เอานี่ เจ้านี่นะ
อันนี้เดินทางไกลบ่เดินทางไกลบ่เงินท่านออกแล้วรางวัลใหญ่นั่น
เอาอันหนึ่งบ่เงินบ่เอาเงินแล้วบาทนี่โอ้ยตัวไหนเนาะแม่เงินบ่เนาะ
ตังตังแล้วว่าท่านออกอยู่เลย เงินเด้อเงินเด้อดูเด้อ
เงินเด้อลูกหลาก่อนคำอีเม
กระเป๋าอีกแล้ว
กระเป๋าอีกโว้ยมักแต่กระเป๋าไว้
สองเทื่อนะ
อากอง HUG ISAN BAN HAO เอง
อ่า
อ้าว
เออไปใส่กระเป๋า
เออ
กระเป๋ากระตาหมาก
เบอร์สองนะแม่เนาะ
ยัง
เบอร์สองเนี่ย
เออ ว่าไปตากล้องแล้วครับนี่
เอาแล้ว รางวัลใหญ่ออกเด้อ
เออรางวัลใหญ่ออกแล้วครับรางวัลติดรุ่นมันนั่งหนา
มาตั้งจัก มาตั้งจักจี้มาตั้งจักจี้